ครับวันนี้จะปามาพอดอกเอื้องนะครับ ห้องบ้านเราห้องดอกเอื้องหางกระรอกนะครับ ภาษาไทยเป็นห้องเอื้องไอยเรศนะครับ ออกดอกช่วง พฤษภามิถุนายนนะครับ แต่อันนี้ออกล่าเพราะว่า เอามาจากไอ้ตลาดแม่สอดนะครับ ซื้อมาโลละร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเอื้อง แท้นะครับ สายพันธุ์แท้นะครับ นี่นะครับ นี่ออกดอกนะครับ นี่ก็กำลังเจาะก็มีนะครับ นี่ครับ กำลังเจาะดอกนะครับ ครับกำลังเจาะดอก นี่ก็แฮม ต้นหนึ่งนะครับ นี่ดอกยาวครับ เป็น เรื่องของ หางกระรอกของพม่านี่เป็นสีจะซีดน้อยนะครับ แต่ว่า ได้พวงยาวครับ ดอกบ่ค่อยเข้มนะครับ หางกระรอกหรือไอยเรศนะครับ ดอกก็งามอยู่ครับ อันนี้ นี่ก็กำลังจ่อนะครับ ยังบ่ได้ออกดอกเตียนะครับ ปลูกได้สองสามปีแล้วครับนี่ เรื่องหางกระรอกหรือไอยเรศนะครับ จาก แม่สอดครับ นี่นะครับกำลังออกนะครับ บ้านเฮาออกตั้งแต่ พฤษภาแล้วครับ ออก ของบ้านเฮานะครับ ของบ้านเฮาจะสีเข้มครับ เรื่องหางกระรอกบ้านเฮาสีเข้ม อันนี้เป็นของฝั่งพม่าเปิดนะครับ พอดีไปแอลแม่สอดก็เลยได้มานะครับ มาปลูกไว้ครับ ความชอบส่วนตัวครับ